ไว้อยู่
ครับผมครับปิดการขายนะครับ TFR
สภาพมันหายากอยู่เด้
ปิดการขาย TFR นะครับผม เครื่อง 90 ครับ เพิ่นมาเพิ่นมักครับจบสดนะครับผม อ่ะ มายืนหน้ารถให้ผมหน่อยครับ
เอาเหลี่ยมมาเหลี่ยมมา
ครับปิดการขายนะครับสำหรับ TFR นะครับ
ยืนน้ำกันเนี่ยมันผัวกับเมีย
เนี่ยเพิ่นนำมาคันที่
นี่ครับผมเพิ่นผู้เจ้าเพิ่นมัก
ประมาณงามเนาะ
ครับ จัดไปแล้วครับมื้อนี้ครับผม
โอ้เหลี่ยมนิดนึงใช่ปะ
ครับมาจบสดครับผมกลับบ้านครับผม
ตัวนี้ละที่เอาขึ้น252
เอาเลยครับป้ายทะเบียนสวยอยู่ครับเนี่ย
6
ครับผม
625สวยๆ
มาจากกาฬสินธุ์บ้านเฮานี่แหละครับผม ปิดการขาย100%ครับผมสำหรับ TFR ครับผมครับสวัสดีครับ